ครับวันนี้ก็ รู้สึก เอาจริงๆก็คือ ใจหายอะครับไม่ คือไม่คิดอยู่แล้วว่าน้องชาย จะไปก่อนเรา แต่ว่าลึกๆเราก็ ดีใจที่เขาไม่ต้องทรมานแล้วเพราะว่าช่วง 2-3 วันสุดท้ายคือเขาอาการเขาไม่ดีแล้วเขา ค่อนข้างทรมานมาก เราก็ไม่อยากให้เขาต้องอยู่กับความเจ็บปวดที่เขา ทนมานานนะครับ ก็วันนี้มีเพื่อนๆแล้วก็ พี่ๆน้องๆมา ส่ง อุ้ม เยอะมากก็คิดว่า อุ้มน่าจะดีใจ เพราะเขาก็เป็นคนที่เป็นที่รักของทุกๆคนที่รู้จัก เขานะฮะแล้วเขาก็เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี ไปที่ไหนก็ มีแต่คนรู้จัก ครับผมวันนี้ก็ คิดว่าเขาคงมองลงมาจาก ข้างบนแล้วก็คงจะมีความสุขครับผม
สุดท้ายเราอยากฝาก อะไรถึงน้องไหมคะ
ฝากถึงอุ้มว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณแม่ เพราะว่าเดี๋ยวเรากับ พี่อ้ำพี่อั๋นพี่เบิร์ตแล้วก็เอ๋ยแชมป์ทุกๆคนจะ คอยดูแลคุณแม่เองเพราะว่าอุ้มเขาจะห่วงคุณแม่ที่สุด แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายเขาก็ยัง เวลาไปไหนมาไหนเขาก็ยัง ขับรถให้คุณแม่ นะฮะอุ้มไม่ต้องห่วง แล้ว นะ แล้วก็ ขอให้ถ้าเจอคุณพ่อ ข้างบนก็ ฝากบอกด้วยว่าเราคิดถึงทุกคนคิดถึงพ่อมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ บางครั้งเวลาเจอ กับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ก็มักจะมีคำถามว่า คนไหนพี่คนไหนน้องซึ่งเวลาอุ้มได้ยินปุ๊บ อุ้มก็จะงอน ถ้าคนที่รู้จักอุ้มดีก็จะรู้ว่าอุ้มเป็นคนที่งอนขี้น้อยใจมากนะฮะ ซึ่งก็เป็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับสำหรับ ส่วนตัวเอเองกับอุ้มเนี่ยก็ใกล้ชิดกันมากเพราะว่า ห่างกันแค่10 เดือน แล้วก็โตไล่เลี่ยกันมาเราเรียนรู้อะไรมาพร้อมๆกัน เรียนเปียโนด้วยกันเรียนว่ายน้ำด้วยกัน นะครับก่อนที่ว่าพอเราโตขึ้นมาเนี่ย ความสนใจของเราก็อาจจะเริ่มมี อะไรที่แตกแขนงไป ใน ไปในทางที่ต่างกันบ้างแต่สุดท้ายสิ่งที่เรา รักจริงๆ ก็ยังเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกันอยู่ก็คือเรื่อง ดนตรี นะครับก็ อุ้มเองก็เคยเป็น นักร้องนำของวงบ็อกเซอร์ซึ่งวันนี้เพื่อนๆวงบ็อกเซอร์ของอุ้มก็มากันด้วยนะครับชุบก็เป็นคนหนึ่ง นะครับที่ อยู่ ในวงบ็อกเซอร์ นะครับแล้วอุ้มก็จะเป็นดีเจ ซึ่งตัวเองก็เคยไปฟังน้องเปิดอยู่หลายๆงาน ไปแล้วก็ สนุกสนานแล้วเราจะรู้สึกว่าเรา ภูมิใจที่เวลาน้องเปิดแล้วก็มีคน ชื่นชม นะครับ เอ๊ะคิดว่าหลายๆคน คงช็อก ที่ได้รับข่าว การจากไปของอุ้มในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ทุกคนก็ คงไม่มีใครคิดว่าอุ้มจะ ไป เร็ว ขนาดนี้ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าแม้ว่ากำลังใจอุ้มจะเข้มแข็ง แต่ร่างกายอุ้ม คงต่อสู้กับโรคร้ายไม่ไหว สุดท้ายเราก็เลยถึงเวลาที่อุ้มต้องจากพวกเราไปแต่เอเชื่อว่า ทุกความทรงจำที่พวกเราทุกคนมีต่ออุ้มเนี่ยจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็มีความสุขตลอดไป ทุกคนที่เป็นเพื่อนอุ้มทุกคนที่อุ้มทักว่าเป็นเพื่อน ทุกคนจะรู้ว่าอุ้มรักและจริงใจกับทุกคนไม่ว่าจะบางครั้งจะ มี อะไรพูดจาโผงผางเสียงดังอะไรไปบ้างโดยเฉพาะเวลาขับรถถ้าใครมาปาดหน้าจะรู้เลยว่าอุ้มจะต้อง ออกไป นะฮะอันนี้ก็อุ้มก็จะ เถียงกับแม่อยู่บ่อยๆเวลาที่แม่นั่งรถแล้วก็เวลาอุ้ม อาละวาด ใครก็ตามที่มาขับปาดหน้าหรือว่าทำไมมันอย่างนี้ทำไมมันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาเออยู่ในเหตุการณ์ด้วยเราก็จะรู้สึกว่า